สรุปว่าเมื่อคืนลิลลี่คลอดก่อนกำหนดจริงๆนะคะทุกคนเดี๋ยวจะมาเล่าแบบละเอียดเลยนะคะลิลลี่คลอดลูกวันที่ห้าเดือนเก้าเวลาสี่ทุ่มนะคะจากเดิมเนี่ยคุณหมออัลตราซาวด์เจอเด็กๆชัวร์ๆเลยอ่ะคือห้าตัวนะคะที่วัดหัวกะโหลกได้แล้วก็ดูเสียงหัวใจได้และ heart rate อ่ะมีต่ำกว่าสองร้อยอ่ะหลายตัวแต่ว่าลิลลี่อ่ะไม่มีอาการนะคะแล้วก็วันอ่ะมันไม่ได้เออทีนี้เราก็เลยยังยังนิ่งนอนใจอยู่ความเป็นจริงแล้วอ่ะเราเอาโมนิก้าออกไปตรวจสุขภาพแล้วก็ฉีดวัคซีนนะคะน้องอายุสองเดือนก็เลยเอาลิลลี่ออกไปด้วยแต่แจ็คพอตมากไม่คิดว่านางจะคลอดเมื่อวานนี้เลยนะคะก็สรุปแล้วเจ็ดตัวนะคะอยากให้ทุกคนลองทายกันเข้ามานะคะว่าเด็กๆเนี่ยเป็นผู้หญิงกี่ตัวผู้ชายกี่ตัวนะคะลองคอมเมนต์เข้ามานะคะอ่ะมาเล่ากันต่อหลังจากออกคลินิกหมอมาเนี่ยเราก็คุยกันแล้วว่าอุ๊ยมันน่าจะคลอดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็ลองวัดอุณหภูมิดูสรุปว่ายังยังไม่คลอดนะคะทีนี้ออกจากคลินิกคุณหมอมาได้ประมาณครึ่งชั่วโมงหอบไม่หยุดค่ะเราก็ไปเปิดพัดลมให้ก็ยังหอบไม่หยุดนะคะก็เลยแวะซื้อที่วัดอุณหภูมินะคะที่วัดอุณหภูมิสำหรับสุนัขเนี่ยแนะนำให้ซื้อเป็นที่มันสามารถปรับเป็นองศาฟาเรนไฮต์ได้นะแล้วก็วัดดูพอวัดดูปุ๊บคือหันมองหน้ากันแบบ เก้าสิบเก้าจุดหก ค่ะก็โอเคโทรบอกหมอแล้วว่าหมอ standby ให้ทีนะคะเผื่อมีเหตุฉุกเฉินอะไรอย่างเงี้ยก็ขับต่อไปอีกครึ่งชั่วโมงก่อนจะถึงทางเข้าบ้านก็วัดอีกรอบนึงก็ตามคลิปที่ทุกคนได้เห็นกัน เก้าสิบเก้าจุดสี่ แล้วมั้งจำไม่ได้นะคะประมาณนั้นอ่ะเราก็โอเคหมอคืนนี้แหละยังไงก็ต้องผ่าเพราะว่า heart rate ก็ได้แหละก็ขับต่อไปนะคะน้องฉี่แตกค่ะก็เลยเปลี่ยนถาดแล้วก็โอเคเอาอีกสักรอบหนึ่งเหลือเก้าสิบเก้าแล้วก็ยังหอบอยู่ก็เลยต้องไปผ่าสรุปว่าใช่ค่ะสีน้ำคร่ำเนี่ยไม่ค่อยโอเคละเพราะว่าเขาค่อนข้างเบียดกันเยอะนะคะเจ็ดตัวทีนี้ทำไมน้องถึงคลอดก่อนกำหนดแล้วเอ่อมันมันจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปต่อกันคลิปหน้านะคะเป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งที่มีความรู้เลยสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเรื่องราวของเมื่อวานนะคะก็ได้เด็กๆออกมาทั้งหมดเจ็ดตัวแล้วก็แข็งแรงปลอดภัยทุกตัวเลยนะคะ